สงสัยมาตั้งนานแล้วว่าทำไมประเทศอื่นๆทางฝั่งยุโรปถึงขับรถเลนขวาพวงมาลัยซ้าย แต่ทำไมประเทศไทยของเราถึงขับรถเลนซ้ายพวงมาลัยขวาเคยได้ยินคำนี้ไหมเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด ถ้าพูดถึงประเทศที่ขับรถเลนซ้ายพวงมาลัยขวามีแค่หนึ่งในสามของประเทศบนโลกเท่านั้น โดยมีทั้งหมด หกสิบแปด ประเทศเช่นญี่ปุ่น อังกฤษ อินเดีย และประเทศไทย และถ้าเอามาเทียบกับประเทศที่ขับรถเลนขวาพวงมาลัยซ้ายจะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ประเทศเลยทีเดียว อย่างเช่นสหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส จีน เกาหลีใต้ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มันอยู่ตรงไหนกัน จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อราวๆพันปีก่อน ตอนนั้นยังเป็นยุคกลางซึ่งเป็นยุคที่ทหารชนชั้นสูงในอังกฤษและยุโรป นิยมเดินทางโดยใช้ม้าเป็นหลักผู้คนในยุคนั้นจะใช้มือซ้ายในการบังคับม้าและปล่อยให้มือขวาซึ่งเป็นข้างที่คนส่วนใหญ่ถนัด จับอาวุธที่จำเป็นต้องใช้เมื่อเจอศัตรู ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทำให้หลายคนเดินทางไปไหนมาไหนด้วยวิธีการขี่ม้า หรือรถลากจูงโดยจะเดินทางชิดซ้ายหรือยึดทางซ้ายเป็นหลักและให้ยานพาหนะสวนมาทางด้านขวา ซึ่งถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติเรื่อยมา ซึ่งประเทศแรกที่ได้ออกกฎการจราจรแบบชิดซ้าย คือประเทศมหาอำนาจในยุคนั้นอย่าง อังกฤษโดยออกกฎนี้มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก หรือเมื่อ สองร้อยหกสิบหก ปีก่อนเลย แล้วการขับรถเลนขวามันเกิดขึ้นมาได้ยังไง การขับรถเลนขวาเริ่มต้นที่ยุคสมัยปฏิวัติฝรั่งเศสช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ด โดยนโปเลียนโบนาปาร์ตเป็นผู้เริ่มต้นให้ประชาชนในประเทศหันมาเดินทางด้วยวิธีชิดขวาแทน ก่อนที่อิทธิพลดังกล่าวจะแผ่ไปถึงอาณาเขตที่อยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสด้วย ส่วนประเทศอังกฤษและอาณาเขตที่อังกฤษครอบครองในสมัยนั้น ยังคงยึดแนวทางการขับรถชิดซ้ายเหมือนเดิม และต่อมาแต่ละประเทศก็ได้มีการปรับเปลี่ยนการเดินพาหนะให้เหมาะสมกับประเทศใกล้เคียงเพื่อความสะดวกในการเดินทาง ยกตัวอย่างเช่นประเทศแคนาดาที่มีการเปลี่ยนทิศทางการเดินรถจากชิดซ้ายเป็นชิดขวาเมื่อช่วงยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เพื่อให้การเดินทางข้ามไปยังประเทศสหรัฐอเมริกาทำได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น แล้วประเทศไทยประเทศที่ไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของใคร รับอิทธิพลการขับรถเลนซ้ายมาจากไหน ถึงแม้ว่าประเทศไทยจะไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ แต่ประเทศไทยเลือกที่จะขับรถเลนซ้ายเหมือนประเทศอังกฤษสืบเนื่องจากในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบแปด ประเทศไทยได้รับอิทธิพลจากประเทศอังกฤษค่อนข้างที่จะเยอะมาก ประกอบกับราชวงศ์อังกฤษได้ถวายรถยนต์คันแรกของประเทศให้แก่พระมหากษัตริย์ไทยในสมัยนั้น จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมประเทศไทยถึงเลือกขับรถเลนซ้าย พวงมาลัยขวานับตั้งแต่นั้นมา แม้ว่าประเทศที่มีพรมแดนติดกับไทยทั้งหมดล้วนแต่ขับรถเลนซ้าย พวงมาลัยขวาเช่นพม่าลาวกัมพูชามีแค่มาเลเซียที่ขับรถด้านเดียวกับไทย ที่เหลือติดกับประเทศที่ขับรถคนละด้านกับไทยทั้งหมด ซึ่งแต่ละประเทศเพื่อนบ้านของไทยจะมีจุดเปลี่ยนเส้นทางจราจร ที่เมื่อเข้าสู่ประเทศนั้นก็จะต้องขับรถในเลนตามที่กฎหมายของประเทศนั้นกำหนดทันที แล้วทั้งหมดนี้ก็คือความเป็นมาของคำถามที่ว่า ทำไมประเทศไทยถึงขับรถเลนซ้ายพวงมาลัยขวา เป็นเพราะได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอังกฤษนั่นเอง